ไม่มีอีกแล้ว Versys Kawasaki ปลุกผี kle500 แรลลี่ตัวเริ่มความหวังใหม่ค่ายเขียว รายละเอียดเป็นยังไง motorival จะพาไปดูกัน Kawasaki KLE500 รถมอเตอร์ไซค์ adventure แรลลี่ตัวเริ่มคันใหม่จากค่ายเขียวเตรียมเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ หลังจากที่ทางค่ายเคยแง้มรถต้นแบบสายลุยคันใหม่ที่มาพร้อมกับล้อหน้าซี่ลวดขนาด 21 นิ้วที่งาน EICMA 2024 แต่ล่าสุดพวกเขาก็ได้ทำการปล่อยคลิป teaser ตัวใหม่ที่แสดงให้เห็นรถคันจริงที่ใกล้จะเปิดตัวเต็มที่ โดยในคลิปดังกล่าวเราจะเห็นภาพของรถมอเตอร์ไซค์แนว adventure แรลลี่คันหนึ่งจากมุมไกลๆ วิ่งไปตามเส้นทางดินลูกรัง ในช็อตซูมใกล้เราจะเห็นว่าล้อหน้าของมันนั้นจะเป็นแบบล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้วแบบพร้อมลุยเต็มที่ โช้คหน้าคราวนี้ก็ให้มาแบบไม่กักสักทีเพราะกลายเป็นแบบหัวกลับเรียบร้อย ถึงแม้ว่าระบบเบรกหน้าจะยังเป็นแบบ Axial Mount อยู่ก็ตาม แต่ว่ากันตามตรงรถที่เน้นขี่ทางลุยฝุ่นแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้คาลิเปอร์แบบ Radial Mount เท่าไหร่ อาจจะติดอยู่นิดหน่อยตรงที่สวิงอาร์มยังเป็นแบบเหล็กกล่องอยู่ แต่คู่แข่งจากค่ายปีกนกก็ไม่ได้ทำได้ดีกว่าในจุดนี้ ในส่วนของขุมพลังแน่นอนว่ามันจะยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 2 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 451 ซีซี ลูกเดียวกับที่ใช้อยู่ในฝาแฝดร่างเตี้ยอย่าง Ninja 500 และ Z500 ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้สูงถึง 52 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 42.6 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ซึ่งพละกำลังเท่านี้ก็แรงพอที่จะเกทับคู่แข่งหลายค่าย แต่พละกำลังในรถคันจริงอาจจะมีความแตกต่างออกไปจากนี้ เพราะอาจจะมีการลดรอบเครื่องยนต์ เพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ เพื่อให้เหมาะกับการเป็นรถสายลุยมากขึ้น และพร้อมสู้กับ Honda 500 Series ตรงๆ ถึงแม้ว่าจริงๆ แล้ว Honda NX 500 อาจจะไม่ใช่รถที่ดูลุยขนาดนี้ ชุดเฟรมเท่าที่เห็นได้ในตัวอย่างก็จะเป็นแบบเหล็กท่อ และเหมือนจะย้อมสีเขียวสะดุดตามาให้เลย ของติดรถอย่างระบบไฟส่องสว่างรอบคันก็จัดเต็มด้วยแบบ LED หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นของแบบเดียวกับที่ติดตั้งอยู่ในฝาแฝดรุ่นอื่นที่ใช้พื้นฐานเดียวกัน เบาะนั่งคาดว่าจะเป็นแบบตอนเดียวยกระดับ ที่จะยืนขี่แบบลุยฝุ่นก็ได้ หรือจะนั่งขี่ตอนเดินทางไกลก็ดี โดยชื่อ kle500 นั้นเป็นชื่อที่เคยถูกใช้มาก่อนตั้งแต่ปี 1991 โดยมันจะเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษของรถที่เราคุ้นเคยกว่าอย่าง Versys แต่ด้วยความที่รถลูกหลานนั้นตัดความเป็นรถสายลุยออกไปจนหมด การปลูกชื่อเก่ามาใช้แทนก็น่าจะเหมาะสมกว่าการเอาชื่อของ Versys มาใช้กับรถสายลุยเต็มตัว ในส่วนของเวลาการเปิดตัวคาดว่าจะมีขึ้นที่งาน EICMA 2025 ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน หรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นเล็กน้อย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย